หลวงพ่อไปศึกษาไปฝากเนื้อฝากตัวพระอาจารย์ท่านไหนบ้างครับ
สายพิษณุโลกหลวงพ่อเคนประภากโรหลวงพ่อรอดวัดสันติกาวาสเจ้าคณะอำเภอแล้วก็มาหลวงปู่เกศวัดศรีเมืองสุโขทัยแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ปานบุรีปานบุรีนี่ศึกษาตำรับตำราเต็มที่เลยคลังสัพพวิชาวัดวังยาวเป็นสายของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง
โอ้
พูดถึงหลวงปู่เอี่ยมก็ต้องปิดตากระตะกรุดครบเครื่องด้านอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดตำราสักได้มาประมาณเกือบสิบอาจารย์สายวัดมะขามเท่า
อันนี้คือตำราเหรอครับหลวงพ่อ
ตำรา
อุ้ย
หลวงปู่ทองวัดราชโยธาสายหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหลวงปู่สุขวัดปะกอมะขามเท่าอาจารย์ประสงค์ยงจุนพลสอนจันใบทับทองอาจารย์ประยูรจิตโสปีนี่พ่อเขียนไกรทองสุข
ขอดูได้ไหมครับหลวงพ่อ
ได้
เหรอฮะแต่หลวงพ่อเขียนว่าห้ามเปิดอ่านผิดครูนะไม่เป็นไรใช่ไหม
ยังไม่หมด แต่ฉันอนุญาตอนุญาต
เอาอนุญาตโอเคนะฮะตรงนี้ครับนะฮะเขียนว่ามีรายชื่ออาจารย์สักยันต์ที่หลวงพ่อชูไปฝากเนื้อฝากตัวตรงหน้าแรกเนี่ยมีทั้งหมดสิบรายชื่อนี่นี่มาหน้านี้อุ้ยอันนี้หลวงพ่อลอกเองเหรอครับ
ลอกเองเขียนเอง
อันนี้คือยันครูกลางหลังค่าครูห้าสิบหกบาท
สมัยนั้น
สมัยนั้น
ยันครูสายหลวงปู่ทองพระราชโยธา
ทำไมต้องมียันครูครับหลวงพ่อ
ก็มันมีครูก็ต้องมียันครู ถ้าผู้ที่ไม่ได้เรียนมาจะไม่มียันครูเด็ดขาดคือครู
อ๋อ ทีนี้ผมถามด้วยความไม่รู้ถ้าสมมติว่าคนที่จะมาสักเนี่ยหลวงพ่อต้องสักยันครูก่อนทุกคนเลยไหม
ต้องขึ้นยันครูก่อนติดมีครูถ้าไม่เอายันครูไม่ต้องสักแม้แต่อาจารย์เรายังไม่นับถือมันจะมาสักทำไม